สวัสดีครับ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 พบกับ Everyday ก็ไม่ได้อัพคลิปมานานมากเลย ก็วันนี้นะครับลุกก็จะมาทำกระจกโฟม เอ้ย โฟมกระจก กระจกที่กรอบมันเป็นโฟมอะเคยเห็นใช่ไหมคือจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่เนาะก็ใครๆก็ทำกันแล้วก็ มันก็มีขายกันทั่วไป คนก็ฮิตทำกันมีทุกร้านทุกคาเฟ่เลยอะไรเงี้ย พอดีว่าลุกเก็บห้องแล้วก็ไปเจอกระจกที่เราไม่ได้ใช้ว่าจะเอามาทำ อะไรเล่นดีกว่า เผื่อจะได้เอามาใช้เซลฟี่ในห้องเล่นๆน่ารักน่ารักก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเอากระจกมาให้ดู ประมาณนี้เลยนะ เป็นกระจกขนาดประมาณกว้าง 10 นิ้ว สูง 43 นิ้ว เดี๋ยวจะ เอามาบีบโฟมกันดีกว่า อุปกรณ์ก็มีอย่างแรก ทาดา PU โฟมนะครับ ก็เพิ่งรู้ว่ามันเรียกว่า PU โฟม PU หรือเปล่าจำไม่ได้ละ PU โฟมใช่ อันนี้ลุกซื้อมาเป็นยี่ห้อ Hosco นะ นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า นี่นะครับ PU โฟมยี่ห้อ อ้าว ไม่ใช่ยี่ห้อ Hosco อ่ะ อันนี้มันคือ Deluxe Foam MAK Pro คือ ไม่ได้สั่งยี่ห้อนี้นะ เดี๋ยวให้ดู จำได้ว่ามันเป็นกระป๋องสีทองนะ ที่สั่งไปอ่ะ ที่สั่งไปมันคือยี่ห้อนี้นะ แต่ว่าได้มาเป็น ยี่ห้อนี้ งงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้อ Hosco อะไรเนี่ยมันดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยใช้ทั้งสองยี่ห้อเลย แต่ว่า ปริมาณก็ให้มาเท่ากันนะครับ 750 ml ก็กระป๋องใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้กับกระจก บานเราพอหรือเปล่านะ อันนี้สั่งมาแค่กระป๋องเดียวเอง ราคา 95 บาท ค่าส่ง 30 บาท ทั้งหมด 125 บาท เดี๋ยวให้คะแนนเขาก่อน ให้เท่าไหร่ดี แต่เขาส่งเร็วอยู่นะ สั่งวันเมื่อวานวันนี้ได้เลย เขาอาจจะของหมดก็ได้ เพราะว่าดูจากของคนอื่นก็ยังได้ปกตินะ แต่เราได้ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันดีกว่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อหัวนี้ลงไปถูกไหม แล้วมันกดใช้ได้เลยเหรอ เราก็จะเอาพลาสติกมาปูพื้นเพื่อวางกระจกนะครับ คืออันนี้เป็นพลาสติกง่ายๆเลย อันนี้คือ ลุกเอามาจากไอ้ที่เวลาเราซื้อเสื้อ เอาสกอตเทปมาต่อกันก็จะได้เป็น นี้ มันคือการรีไซเคิลไหม <laughs> แต่ก็ถือว่าใช้ซ้ำอยู่นะ ถือว่าเราใช้พลาสติกซ้ำอยู่นะ กระจกมันบานแคบใช่ป่ะแล้วเวลามันขยายอะไม่รู้ว่ามันจะเหลือที่ที่เป็นกระจก เหลืออยู่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าขวดนี้จะพอหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนใช้ก็ต้องเขย่าก่อนนะครับ ประมาณเหมือนวิปครีมเลย มันเลอะไปเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้ง เรียบร้อยอยู่ข้างหลังรอให้เขาแห้งจะบอกว่าซื้อถุงมือมาลืมใส่อ่ะ <laughs> แต่ว่าจะใส่ตอนบีบ ลืมอ่ะแต่ว่าก็มือไม่ได้เลอะอะไรนะก็บีบได้ปกติมือไม่ได้เลอะอะไร ก็เดี๋ยว เอาไว้ใส่ตอนล้างจานแล้วกันเนาะ แล้วลูกก็ซื้อสีมาด้วยกะว่าจะเอามาระบายเดี๋ยวมาแกะสีดูดีกว่านะครับอันนี้เป็นสี น้ำอะคริลิกนะครับ ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกัน เป็นแม่สีนะครับขาวแดงเหลืองน้ำเงิน กระปุกละ30 บาทขนาดปริมาณ 0.236 ลิตรนะครับ เห็นไหมเอ่ยกระปุกเล็กๆ30 บาท ซื้อมา4กระปุกก็120 บาทนะครับค่าส่ง20 กว่าบาทจริงๆอ่ะลุกมีเลฟสำหรับที่จะทำไว้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ช่วงนี้อินกับภาพ ท้องฟ้าแล้วก็ทุ่งดอกเดซี่อะไรอย่างเงี้ย กะว่าจะให้กระจกมันเป็นประมาณนั้น นะครับ แต่ไม่รู้จะระบายสีได้หรือเปล่า เนี่ยประมาณเนี้ยนี่จะให้มันเป็นแบบนี้ อันนี้ลองว่าล่างไว้ดู ประมาณนี้เนาะ ก็ขอกินข้าวหน่อยนะครับ จากร้านข้าวมันไก่โกเบอร่อยแล้วก็ให้เยอะด้วย50 บาท อันนี้เป็น ข้าวยำไก่แซ่บนะ มันก็เริ่มแห้งแล้วนะ เป็นโฟมอันนี้ยังบีบได้อยู่ยังไม่แห้งสนิท แต่ก็เบาๆเป็นโฟมเบาๆนี่นะครับอุปกรณ์สำหรับที่เราจะใช้ทาสีก็มีแปรง อันนี้ซื้อมาจากร้าน20 บาทเป็นแปรง3แบบเดี๋ยวแกะ แปรงแบบนี้ ไม่รู้มันจะได้ใช้หรือเปล่าก็ซื้อมาก่อนแล้วก็สีแล้วก็อันนี้ขวดน้ำตัดไว้เมื่อคืนนะฮะ อะไรเนี่ย เอาไว้ผสมสี อันนี้มันเป็นสีน้ำอะคริลิกอะก็คือเวลาใช้เราก็ต้องผสมน้ำก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มผสมสีกันเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มผสมจากสีอะไรก่อนดี ทุ่งหญ้าก็ต้องมีสีเขียว กลิ่นก็เหมือนสีน้ำเนี่ยแหละ อ่ะ ต้องใช้อะไรสีน้ำเงินกับสีเหลือง สีแดงไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ ทดลองดูก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาผสมกันใหม่นะ สีมันจะมีความหนืดๆ คือว่าเราต้อง เขาบอกว่าให้ผสมน้ำก่อนใช้ แต่ไม่รู้อัตราส่วนอ่ะ ก็กะๆเอาแล้วกันเนาะ เอาจริงๆนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ปวดหลังนะเนี่ย มันดูเป็นดอกเดซี่ไหม หรือว่าดูเป็น ดอกมะลิ เดี๋ยว มาแต้มสีเหลืองกันดีกว่า แต้มเกสรนะครับ เผื่อมันจะดูเป็นดอกเดซี่ขึ้นมา ไม่ได้ดูเป็นดอกมะลิ แต่ไม่มี ความผิดความพลาดก็คือพู่กันอะไรเล็กหาไม่เจออะไม่รู้อยู่ไหน ขี้เกียจหา ว่าไปมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนแรกนึกว่าจะทำเสร็จแป๊บเดียว ดูเป็นเดซี่ขึ้นมายัง เฮ้ยก็เป็นเดซี่อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ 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 เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เอาแหละ คิดว่า ประมาณนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเอามาตั้งดูดีกว่า ลุกไม่แน่ใจเลยว่ามันตั้งได้หรือเปล่าเนี่ย ก็จะเป็น มาฟินเดี๋ยวมันเลอะ ประมาณนี้นะครับ ได้ไหมอ่ะ มองเห็นไหม อยู่ใกล้ๆดีกว่า สีด้านหลังมันยังไม่แห้งอ่ะ สีตอนแรกผสมน้ำเยอะเกินไปหน่อย ประมาณนี้ แล้วมันใช้เซลฟี่ได้ไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะ ครับ ก็เหลือ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดกระจกตรงนี้ แล้วก็แกะพวกนี้ออก แล้วก็เช็ดสีนิดหน่อย น่าจะได้แล้วนะ ดอกเดซี่ เหมือน reference ที่เคยตั้งไว้ไหม ติ้ง ตรงนี้แล้วกัน ติ้ง <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะทำเราจะเพิ่มดอกไม้สีอื่นลงไปด้วยดี เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาสรุปดีกว่าว่า หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้กระจกแบบนี้มา เดี๋ยวแค่ไปทำความสะอาดตรงกระจกเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองสรุปค่าใช้จ่ายกันเล่นๆดูดีกว่านะ ก็มี พียูโฟม อันนี้ใช้หมดกระป๋องเลย 750 ml 125 บาท ตึง แล้วก็ สีแดงยังไม่ได้ใช้ สี 4 กระป๋อง กระป๋องละ 30 120 ค่าส่งอีก 24 บาท เป็น 144 บาท แปรงซื้อมาจากร้าน 20 บาท 20 บาท แล้วก็ ถุงมือคู่หนึ่ง 10 บาท ก็ มีแค่นี้เองอะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 309 บาท ไม่รวมกระจกนะ เพราะกระจกลุกมีอยู่แล้ว กระจกก็แล้วแต่ใครจะหาซื้อราคาเท่าไหร่เลยก็ได้ จะไซส์เล็กกว่านี้ ทำเป็นหลายๆอันก็ได้ เพราะว่าจริงๆอันเนี้ยมันถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็น่าทำได้สัก 2-3 อันเนาะ ใช้อันเนี้ยกระป๋องเดียว จริงๆเอาแค่ มีกระจกแล้วก็ฉีดอันเนี้ย ก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะ ก็คือซื้อมาฉีดวนปุ๊บ 15 นาทีแห้งเสร็จมีกระจกปุยๆแบบนี้ใช้เลย นะครับ แต่ความยากมันคือตรงที่ต้องมาระบายสีนั่นแหละ เพราะว่า ไม่รู้เขาต้องฉีดยังไงให้ผิวมันเรียบอะคือลุกฉีดแล้วผิวมันเป็นแบบเหมือนปะการังอะ <laughs> มันก็จะแบบปูป่าปูป่ามีแบบ มีหลุมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบต้องพยายามทาทาทาไปนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะ โอเคไหมอ่ะ เอาไว้เซลฟี่เล่นๆในห้อง น่ารักดี จริงๆมีอีกอันนึงนะที่กะว่าจะซื้อมา paint ซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้เลยก็คือนาฬิกาจากอีเกียเนี่ย กะว่าเดี๋ยวจะเอามา paint ต่อ เพราะว่าสียังเหลือเยอะมากเลย สีแดงก็ยังไม่ได้เปิด แต่ไม่รู้ว่ามันเก็บยังไง ไม่รู้มันต้องเก็บยังไงอะไม่รู้มันจะอยู่ถึงวันที่ลูกจะเอามาเล่นหรือเปล่า โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ บ๊ายบาย ก็นี้นะครับ ลุกไปเติมก้อนเมฆมา ประมาณนี้นะครับ